สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตันก็หยิบมาเป็นกระเป๋า MCM ค่ะมารีวิวให้ดูกัน วันนี้ตันหยิบมาเป็นรุ่น Wallet on Chain นั่นเอง ใบนี้นะคะจะเป็น หนังลายสีเบจค่ะ พร้อมกับอะไหล่สีทองนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลัง ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ อาจจะเห็นลายแบบลายหนังอะนะคะ ก็เป็นปกติของเขานะคะแบบนี้ ด้านหลังมีช่องยาวมาให้ด้วยนะคะ เราสามารถใส่ของใส่แบงค์ใส่การ์ดได้นะคะ เวลาเปิดแบบนี้ค่ะ ก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ ด้านหน้านะคะมีช่องมาให้อีกแล้ว ใบนี้ช่องเขาเยอะมากๆเลยนะคะ ช่องยาว แล้วก็ ด้านในของรุ่นนี้นะคะ ก็จะกว้างเลย นี่ กว้างแบบนี้เลยนะคะ เขามีช่องใส่การ์ดมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะมีช่องใส่การ์ดอยู่4ช่องค่ะ แล้วก็ เป็นช่องกว้างๆเลย1ช่องใหญ่นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นช่องซิปค่ะ นี่ ใบนี้นะคะอะไหล่ด้านในตรงเพจตรงนี้ยังติดสติกเกอร์อยู่เลยนะคะ สำหรับใบนี้ เดี๋ยวตาลองเทียบกับแบงค์พันนะคะ เวลาใส่ ก็ ใหญ่กว่าแบงค์พันเยอะเลยนะคะ ใส่ได้สบายๆเลย อย่างถ้าใส่ช่องหน้าก็ เหลือๆเลยค่ะ ก็ถ้าลองใส่ตัว iPhone 12 Pro นะคะ นี่ก็ใส่ได้สบายเลยใบนี้นะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาวก็ใส่ได้นะคะ แบงค์พันแบบไม่ต้องพับก็ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็โทรศัพท์ใส่ได้ค่ะ ใบนี้นะคะ ด้านข้างเขาจะมีห่วงมาให้ด้วยสำหรับเอาไว้เกี่ยวกับตัวสายเอาไว้สะพาย cross body นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะสะพาย cross body สามารถถอดออกก็ถือเป็นคลัชก็ได้ หรือถ้าเป็นคลัชยังไม่ชอบนะคะ สามารถพับสายนะคะ ให้สั้นลงแล้วก็สะพายไหล่ก็ได้เช่นกันค่ะ ไซส์สำหรับใบนี้นะคะ ก็ ถ้าด้านนี้นะคะก็จะเป็น9นิ้วเนาะ ด้านนี้จะเป็น5นิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างของเขานะคะ ก็อยู่ที่2นิ้วนะคะนี่ ใบนี้นะคะน้องเขามาพร้อมกับถุงผ้าด้วย
แบบนี้นะคะ
ก็สำหรับใบนี้นะคะ เขามีชุดการ์ดมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ ใบนี้ มีตัวแท็กราคามาด้วยนะคะ ก็จะเป็น Shop King Power นะคะ ออกช็อปมา 18,800 นะคะ เกือบ 20,000 เลยนะคะ แต่ใบนี้บอกเลยว่า เหลือราคาไม่ถึงหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะน้อง MCM Wallet on Chain นะคะ ก็สามารถทัก Line @whitebrandname นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ